ง่วงไหม ง่วงป่ะจ๋า แม่จ๋า น่าจะมุยมุย ดูรายการอาหารมั่ง โอ้แม่ร้านนี้น่ากินมากเลย
ถัดมาอันนี้คือ แกงระแวงระแวงไปหมดเลยเตรียมมุกกับไอ้พึ่งตั้งนานจริงๆตั้มมันคงงงว่าทำอะไรอยู่ตั้มมันคงเป็นอะไรวะสองคนเป็นอะไรวะสองคน สวัสดีจ้าขอต้อนรับสู่ channel เกียร์แซ่บนะจ๊ะ
ข้าวต้มมัด เดี๋ยวพูดได้ก็กินได้
วันนี้พี่เกียร์มาอยู่แถวๆสี่ย่านด้วยจะพามาร้านที่เคยตั้งใจจะมากินนานแล้วเราก็ไม่ได้ไม่สบโอกาสเว้ยไม่สบโอกาสมากินเป็นร้านอาหารสไตล์ homey อีกแล้วช่วงนี้เหมือนช่วงหนึ่งที่ติดก๋วยเตี๋ยวหมูใช่ป่ะช่วงนี้ติดอาหารสไตล์ homey ชอบอาหารแบบแนวพื้นบ้านชอบแนวอาหารโบราณแล้วเหมือนกินข้าวอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยร้านนี้ชื่อว่าร้านปาเนโทนนะอยู่ตรงสี่ย่านเธอแล้วร้านเนี้ยมี story ขายมายี่สิบกว่าปีเกือบเกือบสามสิบแล้วแล้วประเด็นคือร้านเขาเนี่ยสมัยก่อนคือค่ายมวยเว้ยคือค่ายเมืองค่ายมวยไม่ใช่ค่ายเมืองค่ายมวยเมืองสุรินทร์ใช่ไหมตั้มใช่แล้วตอนนี้เขาเปิดเป็นร้านอาหารซึ่งเราอยากมากินมากเพราะเขาเด่นทั้งเรื่องอาหารคาวและอาหารหวานเค้กคล้ายๆเค้กกาโต้ไร้เทียมทานที่นี่ก็มีขายที่นี่คือดีแล้วก็อร่อยมีคนบอกว่าอร่อยแต่พี่เกียก่อนที่จะข้ามไปเพราะร้านอยู่ตรงข้ามอยู่ตรงสี่ย่านซอยสามซอยหนึ่งใกล้ๆตรงนี้เองก่อนที่จะข้ามไปพี่เกียจะมาซื้อนี่ห่อหมกแม่บุญมาอันนี้ก็ต้องซื้อวันนี้เราจะแบบเดินเก็บของซื้อกลับบ้านฝากแม่แล้วก็เดี๋ยวไปกินร้านเดี่ยวๆวันนี้เอาเดี่ยวๆสั้นไหมไม่รู้แต่ซื้อห่อหมกก่อนห่อหมกแม่บุญมามีทั้งห่อหมกหมูสับที่เป็นแบบโบราณมีเนื้อปลามีหัวปลาแต่ห่อหมกอ่ะยี่สิบห้าบาทเองทอดมันก็อร่อยทอดมันเขาเป็นสูตรไม่มีน้ำจิ้มชิ้นละห้าบาทเธออ่ะเดี๋ยวเราไปซื้อห่อหมกก่อนแล้วเดี๋ยวข้ามไปกินที่ปาเนโทนกันไป ร้านนี้คนเยอะเธออยู่ตรงปากซอยหนึ่งเลยคุณยายก็จะนั่งตักแบบห่อหมกสดๆใส่กระทงแล้วก็นึ่งสดๆเลยแล้วคนเข้าคิวสั่งทีแบบยี่สิบลูกสามสิบลูกเดี๋ยวต้องสั่งก่อนเดี๋ยวจะอดกินพี่ครับเดี๋ยวผมเอาเป็นเนื้อปลาให้สี่ชิ้นนะครับแล้วก็เอาหมูให้แปดชิ้นนะครับแล้วก็ทอดมันสิบห้าชิ้นเอาแค่นี้ครับใช้คำว่าแค่นี้ เท่าไหร่ครับ
สามร้อยเจ็ดสิบ
สามร้อยเจ็ดสิบห้า ห่อหมกเต็มบ้านเลยคือให้ตั้งด้วย แล้วก็มีที่ห่อหมกหมูห่อหมกเนื้อปลาเขามีหัวปลากับพุงปลาด้วยนะถ้าเกิดใครกินแต่ต้องรอนิดนึงเธอแล้วก็ทอดมันแต่เขาบอกว่าร้านข้างๆอีอะไรนะสาคูกับข้าวข้าวเกรียบปากหม้อป่ะใช่อีเดี๋ยวไปดูด้วยแล้วเดี๋ยวค่อยข้ามไปละช่วยกันอุดหนุนเพราะว่าร้านนี้อร่อยจริงๆแกรอตังค์ทอนก่อน ถัดจากร้านห่อหมกแกก็นี่สาคูปากหม้อร้านเนี้ยเขาบอกว่าอร่อยเพราะมีคนบอกเที่ยหลายทีแล้วไม่เคยกินไหนๆมาถ่ายห่อหมกใช่ป่ะทีเดียวเลยเดี๋ยวไปนั่งกินในร้านปลาเล็กโทนอ่ะได้เข้าร้านสักทีนึงก่อนจะถึงร้านแวะตลอดเวลาสามสิบบาทใช่ไหมครับอันนี้คือเป็นข้าวเกรียบกับสาคูผสมกันโอเค ของกินเพียบเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวไปที่ปลาเล็กโทนกันข้ามถนนไปกันเลยอยู่ตรงข้ามเลยปะ
วันนั่งแล้ว นั่งแล้วกำลังตำ นั่งแล้วกำลังตำ แต่ถ้านวดขาก็ให้ทำแบบนวดไม่ได้ นวดไม่ขึ้น เนี่ย เนี่ยทั้งวันเลย
วิ่งกันแบบยาวๆ นำรถเข้าใช้ตามระยะทางนะคะ
อะไร อะไร
สวัสดีค่ะวันนี้พี่ขอแนะนำวิธีการใช้งานพื้นฐานของ
เสือกินไม่ได้หรอกนี่มันยายาย
Kintone All in One Digital Workspace ผ่านวิดีโอนี้
ยารู้จักไหมว่ายา
เราจะอธิบายให้เห็นถึงสามประเด็นหลักของ
ไม่ใช่เสือจะกินทุกอย่างที่เสือเห็นน่ะ
Kintone ได้แก่
มันไม่ได้หรอกนะ
หนึ่ง การแบ่งปันข้อมูล
น้องเสือเป็นแมวเข้าใจปะ
สองใช้งานง่าย ไม่จำเป็นต้องมีความรู้โปรแกรมมิ่ง
เออเป็นแมวอะกินไม่ได้
สามรองรับการใช้งานผ่านสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต
หนูเป็นแมว
เริ่มจากการแบ่งปันข้อมูล
แมวอะกินอาหารได้บางอย่าง
ซึ่งหลายบริษัทประสบกับปัญหาอย่างอีเมล แชท หรือไฟล์ Excel ที่อยู่อย่างกระจัดกระจายไม่เป็นระเบียบ โดยเฉพาะไฟล์ Excel ที่เราสร้างขึ้นมาเอง แถมยังไม่แน่ใจว่าไฟล์ไหนคือตัวอัปเดตล่าสุด Kintone สามารถแก้ปัญหานี้ได้ เพราะเราคือแพลตฟอร์มสำหรับการทำงานที่ถูกสร้างมาเพื่อให้เข้ากับรูปแบบการใช้งานของบริษัทคุณโดยเฉพาะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลลูกค้า รายงานประจำวัน การจัดการคำร้อง
ติดต่อเรื่องอะไรคะ
การจัดการค่าสัญญา หรือการเบิกค่าเดินทาง ที่ปกติทำผ่านโปรแกรม Excel หรือใช้กระดาษก็สามารถทำได้ใน Kintone
ถ้าดีใจให้โทรมาบอกไปกินครอบครัวให้
Kintone เป็นระ บบ Cloud Service คนในทีมจึงสามารถป้อนข้อมูลที่ต้องการได้เลย ซึ่งสมาชิกในทีมคนอื่นๆ ก็จะสามารถเข้ามาดูข้อมูลล่าสุดได้ นี่คือจุดเด่นแรกของ Kintone แต่แน่นอนว่าเราไม่ได้มีดีเพียงเท่านี้ จุดเด่นที่สองคือใช้งานง่าย เมื่อพูดคำว่าระบบ หลายคนอาจนึกถึงความยุ่งยากในการเขียนโปรแกรม แต่สำหรับ Kintone แล้ว สามารถใช้งานได้แม้ไม่มีความรู้โปรแกรมมิ่ง
อันนี้คือให้ฟรีใช่ไหมคะ
นี่คือหน้าตาของระบบ Kintone เมื่อดูตรงด้านล่างซ้ายมือของจอจะเห็นคำว่าแถวตัวอักษร
เคยใช้ค่ะ
การใช้งานเหมือนกันค่ะคือการเติมเงินซื้อวันนะคะจะวางใช้สิทธิ์เอาเองทุกเดือนนะคะแต่ว่าถ้าคุณวรนิตนะคะไม่อยากไปนั่งเติมเงินเองก็รับตัวแพ็กเกจพิเศษของทางดี
ตัวเลขปุ่มเรดิโอ และปุ่มอื่นๆที่เรียงอยู่ ดังนั้นสำหรับ Kintone คุณไม่จำเป็นต้องเขียนโปรแกรมขึ้นมาเองแต่ใช้การ drag and drop ซึ่งทุกคนสามารถเลือกฟังก์ชันที่จำเป็นกับการทำงานของตัวเองและสร้างระบบ
แท็กไปได้ค่ะ โดยเป็นแพ็กเกจพิเศษที่เติมเงินเข้าไปหนึ่งครั้ง แลกซื้อวันไปเลยหนึ่งปีนะคะ
เท่าไหร่คะ
ขึ้นมาได้เลย
โดยการเติมเงินหนึ่งครั้งตรงนี้ค่ะ
โดยปกติผู้ที่ดูแลรับผิดชอบจะเป็นคนที่เชี่ยวชาญด้านนี้โดยเฉพาะแต่สำหรับ Kintone แม้คุณจะไม่มีความรู้เกี่ยวกับด้าน programming
ทางดีแท็กจะเป็นผู้เติมเงินให้ค่ะ โดยผ่านเบอร์รายเดือนแค่หนึ่งครั้งค่ะ สี่ร้อยบาท ตอนนี้จะซื้อวันให้คุณวรนิตทั้งหมดหนึ่งปีนะคะ
เช่นแผนกเซลล์ก็สามารถสร้างระบบการจัดการดูแลเคสของลูกค้าได้เพียงแค่ใช้เมาส์
หนึ่งปีนี้ค่ะสิทธิพิเศษนะคะที่จะได้เพิ่มขึ้นมาก็คือ จำนวนวันสามร้อยหกสิบห้าวันโทรหากันและกันได้ฟรีทั้งปีนะคะ
จุดเด่นที่สามคือเรื่องการรองรับการใช้งานผ่านสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตคุณสามารถทำงานได้จากทุกที่ไม่ว่าจะเป็นการทำงานนอกสถานที่
โทรฟรีทุกเครือข่ายจำนวนหนึ่งร้อยนาทีระยะเวลาสามสิบวันค่ะ อินเทอร์เน็ตเราให้ไปเลยห้าสิบกิกะไบต์นะคะจำนวนสามสิบวันเลย
หรือการทำงานแบบ work from home ก็สามารถสืบค้นข้อมูลภายใน